อืม
ที่เห็นผลชัดเจนคือช่วงนี้แหละครับ จากคนแบบ ที่เคยอยู่สูงแล้วตอนนี้คือแบบ ต่ำสุดๆไม่เคย ไม่เคยต่ำอย่างนี้มาก่อน
ทำอะไรก็ติดขัด
ใช่ครับ
แล้วร่างกายเป็นยังไงสภาพร่างกายและจิตจิตใจเราแล้วก็ตัวเองมองตัวเองไหมว่ามี อะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเราช่วงหลัง
หลังๆมารู้สึก ถ้าเป็นวันโกนเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยดี จะร้อนแล้วแบบเหมือนบางครั้งแบบหาเรื่องทะเลาะกับคนไปเรื่อย เป็นเฉพาะวันโกนนะครับ
ๆอืม
ซึ่งซึ่งว่าบางครั้งไม่ได้ดูนะฮะว่าวันนั้นเป็นปฏิทินก็คือเป็นวันโกนอย่างเงี้ย เราไม่รู้เลยแต่ วันนั้นนะคือมันต้องมีเรื่องเข้ามาทุกครั้งนะครับ หลังๆมาก็อยากจะอ่าน
ชื่อเอก
ใช่ครับ
อืม รู้จักพระแม่ได้ยังไงลูก
อ๋ออเล็กเป็นคนแนะนำครับเพื่อนเคยมาที่นี่
อืม
สองคนแล้วตั้มก็เคยมา
แล้วทำไมถึงอยากมาอาบ
เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีตัวเองแย่มากตอนนี้ครับรู้สึกว่าแย่มาตั้งแต่ น่าจะประมาณปีกว่าได้แล้วครับแต่มันจะค่อยๆ drop แต่ที่เห็นผลชัดเจนคือช่วงนี้แหละครับ จากคน
หายหนักหรือยัง ออกมาได้แล้วอ่ะ มีความรู้สึกแตกต่างจากทุกวันเพิ่มขึ้นมาอีกไหม
ตอนอาบน้ำมนต์ดอกไม้รู้สึกแม่
รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้รับพลังงานบางอย่างเป็นแสงสีขาวตอนที่ราดลงมาขันแรกขันต่อไปต่อไปก็ มันเหมือนมีมันมีพลังงานบางอย่างเราซึ่งเราเราว่าเราตัวเองเราเราสัมผัสได้ว่ามันวาบวาบวาบเข้ามาตั้งแต่หัวจรดเท้าเราอะครับ
อืม
เป็นแสงสีขาวก็แบบวาบมากวาบมา คืออาบน้ำมนต์น้ำมนต์ดอกไม้ ตอนนั้นนะตอนอาบน้ำมนต์ปกติก็คือเหมือนไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นปกติก็เหมือนแบบ นี่เลยแต่ตอนอาบน้ำมนต์ดอกไม้นะรู้สึกได้เลยครับ
อืม
รู้สึกตัวเองเย็นรู้สึกตัวเองแบบได้รับพลังงานบางอย่าง
ก็เหมือนเวลาที่เราทำบุญแล้วเรากรวดน้ำให้วิญญาณทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะรู้สึก อย่างเงี้ย แสงบุญ
ครับ
อืม เหมือนพ่อแม่ เอาน้ำมงคลน้ำบุญให้กับเรา
ครับ
เราจะให้เพิ่มบุญให้กับเรา และก็บุญตรงนี้ก็ ให้กับพลังงานที่ยังอยู่กับเรา และเขาสามารถไปได้ ส่วนที่เหลือ
อืม ครับ
ที่เป็น ฝ่ายกุศล เป็นเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
อืม นั่นแหละ เลยเลยทำให้เราสัมผัสได้
อืม
โล่งสบายใจ แล้วก็ให้ให้เราพิจารณาด้วยตัวเอง
ครับ
นั่นแหละ วันนี้ก็หมดแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ไปแก้ในส่วนที่ที่บอก ไปทำในส่วนที่บอก แล้วหลังจากนี้ไปก็หมั่นสวดมนต์นะ
ครับ
กลับมาหันมาปฏิบัติมาสวดมนต์
ครับ
ปฏิบัติแล้วก็
แม่ที่ช่วยเหลือลูกให้รอดพ้นจาก สิ่งอัปมงคลที่มันติดตามตัวลูกมาตั้งนานแสนนานจนมันแบบทุกคนเห็นทุกคนตกใจหมดเลยแต่
อืม
จากเห็นรูปตัวเองเมื่อวานจากวันแรกวันที่สองวันแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนขึ้นไปแบบ
อืม
จากหน้ามือเป็นหลังมือ
อืม อืม
คือแบบเห็นได้ชัดเจนทุกคนทุกคนเห็นรูปแรกคือทุกคนร้องหมดเลยตกใจว่าไม่เคยเห็นผมในสภาพนี้
อืม
แล้วพอวันที่สองทุกคนบอกเออเริ่มดีขึ้นแล้ว ถือว่าโชคดีที่ได้มาเจอพระแม่ ได้มีบุญ
เอ๊ะ
ครับ นี่คือเขาจะกำหนดตายตัวไปเลยว่าเท่านั้นเท่านี้นะอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ต้องยอมรับว่าพระแม่เนี่ยทำดีมากคือแบบ ทำให้กับลูกศิษย์คนหนึ่งก็แบบสามสี่ชั่วโมงทำพิธีแบบนั่งทำพิธีอยู่คนเดียวสามสี่ชั่วโมงซึ่งมันถ้าเทียบเท่าเวลาแล้วคือมันเสียเวลาเสียพลังบุญมาก แต่พระแม่ก็เต็มใจที่จะช่วย
อืม
ผมต้องแบบ กราบกราบสาธุบารมีพระแม่ครั้งนี้มากๆเลยที่ช่วยผมเหมือนได้ตายแล้วได้เกิดใหม่อีกครั้ง
การช่วยของพ่อแม่ของแม่แล้วก็พ่อแม่เนี่ยละเอียดไหม
ละเอียดครับละเอียด
ละเอียดยังไงพ่อแม่มองทะลุ
คือละเอียด ใช่แล้วมองทะลุแล้วก็ทำทำพิธีแบบ เหมือนแบบ
ไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นไปก็แค่บางครั้งไปก็
อืม
ค่าอาบน้ำมนต์ห้าเก้าเก้าอะไรก็ไปถึงก็ตักน้ำมาท่องคาถาสองสามจบอ่ะตักราดหัวคือจบไม่ถึงสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยัง เราก็ยังไม่ได้สัมผัสว่ารู้สึกอะไรขนาดนั้นนะฮะ อืม
พระแม่นี่ละเอียดมากใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
รู้สึกดีแล้วรู้สึกโล่งแล้ว การมาทำครั้งนี้รู้สึกว่า ครั้งวันที่หนึ่งที่สองที่สามจนถึงวันเนี้ยคือวันที่สามเนี่ย คือเรารู้ได้เลยว่าเราเรา เราสัมผัสได้ จากครั้งแรกจนถึงครั้งที่สาม จนคนรอบข้างที่อยู่ที่บ้านก็ว่าเออ ตั้งแต่ผมไปมากลับมาวันแรกผมพูดเก่งขึ้นผมร่าเริงเหมือนเดิมเพราะเมื่อก่อนผมเป็นคนร่าเริงผมเป็นคนชอบคุยชอบสนุกสนานแล้วผมจะมาหลังๆผมผมจะนิ่งจะเงียบจะไม่สนใจใครจะไม่คุยอะไรกับใครแต่พอผมกลับไปผมเปลี่ยนเป็นคนละคนบอกว่าเออกลับมาเปลี่ยนเป็นคนละคนพูดเก่งขึ้นนะ เล่นขึ้น หน้าตาสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคือคนคือคนที่อยู่ด้วยกันเขาก็บอก
เดี๋ยววันนี้จะวันนี้กลับไปจะจะยิ่งสะพรึงมากกว่านี้ในคือเรากลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
ครับ
กลับมาเป็นแบบ มีราศีแล้วตอนเนี้ย
ครับ
มันเปลี่ยนไปมากเลย
ใช่
อืม
ก็ขนาดเพื่อนเมื่อวานที่มา
แสดงว่าพระแม่ท่าน ให้พลังบุญเราแล้วก็วิญญาณเหล่านั้นเยอะมากจริงๆ
ครับ
มันมันอย่างนี้เลยอ่ะมันมันเป็นดำกับขาวเลยอ่ะ
ใช่เพราะผมเมื่อกี้ผมนั่งตอนที่ผมอ่านมาผมสัมผัสได้คือแบบ คือเราไม่ได้คิดไปเองหรือว่าเราคือเรามันสัมผัสวาบวาบวาบ
มันเหมือนแบบ มันเหมือนพลังจักรวาล
ใช่คือ
จักรวาลลงมาถ่ายลงมา
ใช่แสงสีขาววาบวาบลงมาวาบลงมาแบบ ทำเอ้ยทำไมเรารู้สึกแล้วรู้สึกดีรู้สึกแบบ ตอนตอนที่อาบถังแรกก็คือเป็นน้ำมนต์ปกติที่แบบเหมือนไล่อาจจะไล่สิ่งอัปมงคลแต่น้ำมันน้ำมนต์ดอกไม้นี่แบบ
อืมอืม
เรารู้สึกได้เลยเราสัมผัสได้เลยว่านี่แหละคือเหมือนเป็นพลังบุญที่พระแม่ท่านประทานให้เรา รู้สึกดีขึ้นเลยเยอะเลยครับ
อืม
รู้สึกโล่งสบาย
อืม อ่าวันนี้อาบวันที่สามนะ
ครับ
ดูการเปลี่ยนแปลง ดู เดี๋ยวหาว่าใช้แสงใช้นี่อาจดูหลายๆมุม ดูหลายๆมุมอืม ยิ่งยิ่งแสงเยอะยิ่งสว่าง
<laughs>
เนี่ยดูหลายๆมุมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอ่ะดูใกล้ๆอืม ดูใกล้ๆเดี๋ยวส่งให้อเล็กดูให้ทุกคนให้ตั้มดูซิกลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วนะครับอื
ครับ <laughs>
มอ่าเห็นไหมเปิดแล้วลูก
ครับ
พระแม่เมตตาอืมอ่ะเป็นปกติละ
ครับ